บรรยากาศนะครับ ริมข้างทางนะครับ มีทุ่งข้าวสีเขียวต้นตาลนะครับเรียงรายก็มีภูเขา บรรยากาศสวยงามนะครับ เขียวสดชื่นมากนะครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนน้ำศรีพนานะครับอำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ ลานสวนน้ำศรีพนานะครับกางได้สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ กางได้ถึงกอตะไคร้นี่เลยนะครับ ส่วนฝั่งข้ามสะพานไปนี่ก็เป็นของสวนน้ำศรีพนานะครับ ทุกคน ฝนเพิ่งหยุดนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ100 บาทนะครับ กางริมน้ำตรงนี้เลยนะครับ ข้ามสะพานมาก็จะเป็นลานกางเต็นท์ของสวนน้ำศรีพนาเหมือนกันนะครับ เป็นลานหญ้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ชิงช้านะครับ มุมถ่ายรูป ตรงนี้ก็กางได้หมดเลยนะครับ ฝนตกนะครับ ก็เลยทำให้น้ำขุ่นนิดนึงนะครับทุกคน เต็นท์เราอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้องกางทาร์ปนะครับทุกคน ลานกางเต็นท์นะครับ จะมีร้านค้านะครับ มีน้ำ มีอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็มีส้มตำบริการตัวเองนะครับ ส้มตำตำฟรีนะครับทุกคน ส่วนห้องน้ำนะครับ ต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นห้องน้ำ นี่นะครับ ร้านค้า อ่างล้างจานอยู่ตรงนี้นะครับ แมงเม่าเต็มเลยครับทุกคน <laughs> ตกก็ตกหนักเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราน่าจะได้เหมาลานนะครับทุกคน ตอนนี้บ่าย 3แล้วยังไม่มีใครมาเพิ่มเลยนะครับ ส่วนปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟจะอยู่ตามต้นไม้นะครับ ติดอยู่กับต้นไม้นะครับ เกือบจะทุกต้นเลยนะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับทุกคน ค่ากลางคนละ100นะครับ บรรยากาศดีนะครับตอนนี้ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ตอนนี้ก็ตกปล่อยๆอยู่นะครับ กลางข้างริมน้ำแบบนี้เลยนะครับทุกคน เอาไปผูกเล่นน้ำแล้วครับ น้ำค่อนข้างขุ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตก เจ้าของร้านบอกว่าก่อนฝนตกน้ำยังใสอยู่นะครับ ฝนตกมา 2-3 วันแล้วนะครับ น้ำก็เลยขุ่นนิดนึง แต่เราอยู่ตรงนี้นะครับ กลางริมน้ำเลยครับทุกคน ตอนนี้บรรยากาศดีเลยนะครับทุกคน เอาเปมามัดเล่นน้ำแล้ว ฝนตกอีกแล้วนะครับทุกคน ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่สบายนะครับ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ที่สวนน้ำศรีพนามีห้องพักให้ด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ มีอยู่ประมาณ4ห้อง ห้องน้ำชาย3ห้องนะครับ ห้องน้ำเป็นชักโครกนะครับ ฝั่งนี้เป็นส้วมซึม ฝั่งนี้เป็นโถฉี่นะครับ มีตุ๊กแกด้วยนะครับทุกคน แกตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ นี่เป็นฝักบัวนะครับ คนเห็นตุ๊กแกไหมครับ ตัวใหญ่มาก เดินลงมาจากห้องน้ำนะครับ ก็จะมาเจออ่างล้างจานอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ อ่างล้างจานนะครับ มีสกอตไบรท์กับน้ำยาล้างจานไว้ให้ด้วยนะครับ คืนนี้น่าจะนอนหลับสบายเลยนะครับทุกคน ฝนตกหนักเลยนะครับ ตอนนี้ เวลา 5 โมงเย็นนะครับ เราออกมาซื้อของกินกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เอาอาหารมาทำกินกันเลยนะครับทุกคน เรารู้ว่าฝนต้องตกแน่นอน เราก็เลยออกมาหาอะไรกินนะครับ ข้างหน้าฝนตกหนักเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับทุกคน
คนนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ที่ศรีพนานะครับ ตอนนี้หญ้าเขียวมากนะครับ บรรยากาศยามเช้า มานอนฟังเสียงน้ำตกนะครับ มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะครับ นั่งถ่ายรูปได้นะครับตรงนี้ นะครับเล่นน้ำได้นะครับ จะมีแพเปียกนะครับแล้วก็มีกระโดดต้นไม้ จะเป็นบรรยากาศริมน้ำ นี่จะเป็นลานตรงนี้ก็สวยนะครับทุกคน จะให้ดู ลักษณะลานนะครับ นะครับทุกคน ตรงนี้ก็สามารถกางได้นะครับ กางนะครับตรงแถวชิงช้าว่าใครชอบร่มนะครับมีลานหญ้าตรงนู้น ครับ แล้วก็มีลานหินด้วยนะครับทุกคน ลานหินตรงนี้ใต้ต้นไม้ร่มทั้งวันเลยนะครับ นี่นะครับ กางได้เลยครับ ทางลงจะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ อีกตรงนี้ของสวนน้ำศรีพนาน่าจะอยู่โซนนี้นะครับลานไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับแต่เขาจะมีบ้านพักโฮมสเตย์ให้ด้วย ครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ น่าจะเป็นบ้าน บ้านปานจันนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ได้เหมือนกัน ปานจัน ปานจันแคมปิ้ง เป็นคนละโซนกันนะครับ ข้างกันติดกับฝั่งนู้นจะติดกับสวนลุงกายส่วนฝั่งนี้จะติด กับปานจันแคมปิ้งนะครับ น่าไม่เล่นเหมือนกันนะครับ แนวโซนเขาน่าจะกั้นระหว่างถนนเนี่ยครับมา แต่ของสวนน้ำก็โอเคนะครับทุกคน เนี่ยครับ ยังเช้าอยู่นะครับร้านยังอาหารยังไม่เปิด ตรงนี้ก็กางนะครับกางได้ตั้งแต่ ร้านอาหารมาเลยนะครับทุกคน นี่กางได้นะครับ นะครับทุกคนมีสองฝั่งฝั่งที่เรากางอยู่ตรงนู้นจะมีคลองกั้นนะครับ ลานตรงนี้นะครับ กางได้หมดเลยนะครับ จะเดินกลับฝั่งของเรานะครับ นี่จะเป็นคลอง สวยนะครับหญ้าเขียวครับช่วงนี้ หญ้าเขียวมากๆเลยครับ ตอนนี้นะครับที่บอกว่าร่มทั้งวันนะครับ นี่ตรงนี้คือลานหญ้าร่มทั้งวัน มีจุดพ่วงปลั๊กไฟเลยนะครับทุกคนใกล้มาก บรรยากาศตรงนี้ ใครชอบร่มๆนะครับมากางตรงนี้ได้นะครับ หญ้าเขียว อันนี้เป็นโซนกั้นนะครับระหว่างสวนลุงกายกับสวนน้ำศรีพนานะครับ เป็นแนวตะไคร้นะครับ สวนลุงกายเราก็เคยมากางเต็นท์แล้วนะครับ เป็นแนวกั้น ลานไม่ใหญ่มากนะครับทุกคน นี้เป็นแพเปียกนะครับเล่นน้ำได้ตรงนี้น้ำจะลึกหน่อยนะครับ ครับทุกคน อันนี้ก็ร่มทั้งวันนะครับ เดี๋ยวพามาดู ริมน้ำตอนเช้า เดี๋ยวพาลงไปดูในแม่น้ำนะครับ น้ำใสอยู่นะครับ ใส่รองเท้าด้วยนะครับหินมันลื่น ทุกคน เป็นบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับริมน้ำ นั่นเป็นเต็นท์เราครับ อยู่ตรงนู้นเต็นท์เรา ตื่นแล้วครับตื่น นะครับ ตอนลงไกลน้ำจะไม่ค่อยลึกนะครับส่วนตรงนี้จะมีจุดน้ำลึกด้วยนะครับตรง ใต้ต้นไม้ที่มีแพเปียก น้ำก็ ประมาณ160ขึ้นนะครับ160เซน น่าจะลึกประมาณเมตรครึ่งขึ้น หินพวกนี้จะลื่นนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน นี่นะครับ แม่น้ำ น้ำมันตื้นๆนะครับตอนนี้มีตรงที่ให้เด็กเล่นได้ด้วยนะครับ นะครับ